สำหรับชาวราศีกรกฎที่โสดนะครับอ่าคนโสดเนี่ยจะเจอเจอคนที่ชอบคนที่รักไหมนะครับก็ต้องบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยนะมันมีโอกาสที่จะ ได้เจอเจอคนที่ชอบนะแหมมีคนมา ให้คำหวานนะหรือว่ามีมาจุงมาจีบเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่ามันมีนะครับนะเออแต่ต้องบอกนี้ก่อนว่ามันเหมือนต้นต้นดีนะแต่ปลายร้ายอ่ะยังไงนะครับเมื่อกี้ผมเห็นไพ่ใบสุดท้ายแล้วนะอันนี้มันเหมือนเออเฮ้ยบางทีคุณเองอาจจะต้องดูทิศทางด้วยว่าเฮ้ยเขามาเนี่ยแหมมาแบบดีร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่านะหรือว่ามาปลอบอกปลอบใจนะทำให้เราดีใจอย่างเดียวนะครับและสุดท้ายเนี่ยมันเหมือนแบบแหมถ้าเริ่มมีเรื่องเงินเรื่องทองเข้ามาเนี่ยอันนี้ให้ตีตัวออกห่างได้เลยนะครับเพราะว่าอันนี้นี่มาแบบมาแบบโม้ละนะมาแบบโกงละมาแบบหลอกละมาแบบตุนละอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับสำหรับชาวกรกฎที่ที่โสดนะครับนะเพราะว่ามันเข้าข่ายที่แหมกลิ่นไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับไม่ใช่ว่ากลิ่นตัวนะเออกลิ่นนิสัยใจคออ่ะมาดูคนที่นะ ในเรื่องของคนที่มีคู่บ้างนะเขาบอกว่าพอๆกันนะครับนะมันเหมือนต้นดี นะปลายร้ายอีกเหมือนกันนะครับนะเขาบอกว่ายังไงยังไงเนี่ยให้รักษาในเรื่องของความรู้สึกดีๆเอาไว้ฮะเพราะว่าถ้าว่าเริ่มมันมีเริ่มมีปัญหาปัญหากันแล้วเนี่ยต้องรีบเคลียร์นะครับยิ่งมีปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองกันด้วยนะต้องรีบเคลียร์ให้มันเคลียร์คัดให้มันจบให้มันสิ้นนะครับไม่งั้นเนี่ยนะปัญหามันจะพานให้ รุนแรงนะพานให้ มีปัญหาที่หนักหน่วงมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ไม่จบไม่เขาเรียกว่าจบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับชาวกรกฎนะครับนะ